เจ๊งหรือปัง สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่ผมเองนะครับผมและวันนี้อยู่ในเกมของ Seven Knights Rebirth นั่นเองนะครับผมสิ่งที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือ การเปิดตัวของเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยจะเจ๊งหรือว่าจะปังนั่นเองนะผมวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดนั่นเองนะครับทุกคนไปกันเลย ก็ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยจะเปิดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งถ้านับจากเร็วนี้เนี่ยก็ใกล้จะเปิดแล้วนะครับผมถ้านับจากคลิปที่ผมจะลงก็อีกประมาณ สอง อาทิตย์นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวเกมเนี่ยเปิดให้บริการเฉพาะที่ประเทศเกาหลีนั่นเองนะครับผมทุกคนนะครับอ่าตัวเกมเนี่ยจะตัดสินใจจากตรงนี้เลยนะครับผมว่าจะปังหรือว่าจะเจ๊งนั่นเองนะครับผมก็คือวันที่ สิบห้า นี้เนี่ยเปิดเฉพาะที่เกาหลีนั่นเองนะครับผมก็ global เนี่ยยังไม่เปิดนั่นเองนะครับผมทำให้เนี่ย คนอื่นเนี่ยอาจจะเข้าไปเล่นได้ลำบากนั่นเองนะครับผมจนแบบเพราะว่าคนอื่นเนี่ยก็ไม่อยากจะรอแล้วนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวทุกคนเนี่ยก็รอมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแล้วไปเปิดที่เกาหลีแล้วช่วงนี้เริ่มเหมือนแบบจะมีข่าวว่าจะให้ล็อกอินเบอร์ยืนยันเกาหลีนะครับผมทำให้เราไม่สามารถมุดไปเล่นเกมของ Seven Knights Rebirth ได้นั่นเองนะครับผมอ่า ก็ประมาณนี้นะผมถ้า ตัวเกมเนี่ยอยากจะให้มันปังขึ้นมานะผมเราจะต้องเปิดเกมนี้เนี่ยอีกไม่นานเลยนะผมก็คือหลังจากที่เปิด สิบห้า พฤษภาคมของเกาหลีแล้วใช่ไหมครับทุกคนอ่ะเซิร์ฟ global เนี่ยควรจะตามมาอีกหลังจากนี้อีกไม่นานนะผมก็คือควรจะรีบเปิดนั่นเองนะผมถ้าเปิดช้าเนี่ยแน่นอนครับผมมีผลกระทบต่อเกมแน่นอนทำให้คนเนี่ยอาจจะเล่นน้อยลงหรือแบบคนที่รอแล้วก็อาจจะไม่รอแล้วครับผมไปเล่นเกมอื่นแทนอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมอ่ะนี่ก็คือข้อแรกนั่นเองนะครับผมที่แบบว่า ต้องรีบเปิดให้เร็วๆนั่นเองนะผมก็ไม่รู้ว่าทางเกมเนี่ยจะยังไงจะบิดอีกหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมก็ต้องติดตามข่าวดูแล้วกันนะครับอันที่สองนะครับผมผมก็คิดว่าอันนี้เนี่ยก็สำคัญเช่นกันนะครับผมก็คือคู่แข่งนั่นเองนะผมซึ่งอ่ะเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยมันเป็นภาครีเมคของ Seven Knights ภาคแรกนั่นเองนะผมก็จะเป็นเกมแนว Turn Based นะผมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยก็มีคู่แข่งมากมายเลยนะผมที่เป็น Turn Based ที่ครองตลาดอยู่ทุกวันนี้นะผมก็คือ Honkai Star Rail นั่นเองนะผมก็เป็นเกมที่ทุกคนรู้จักเหมือนกันนะผมที่แบบครองตลาดเกม Turn Based อยู่ตอนนี้เลยนะครับผมก็เป็นกระแสที่มาแรงมากนะผมยิ่งช่วงนี้ก็ยิ่งมาแรงอีกนะครับผม HoYoverse เนี่ยคือแบบครองเลยนะครับผมทุกคนในตอนนี้นะครับก็นั่นแหละครับผมกระแสคู่แข่งก็ลองดูว่า Seven Knights Rebirth เนี่ยจะทำยังไงเกี่ยวกับคู่แข่งจะจัดการตลาดยังไงบ้างนะครับผมเพื่อเรียกลูกค้าให้เข้ามาเล่นเกม Seven Knights Rebirth ได้มากที่สุดนะครับผมตรงนี้นะผมถ้าทำอะไรได้ไม่ดีมากพอเนี่ยหรือว่าตัวเกมแบบยังทำออกมาได้ไม่ดีมากพอเนี่ยอาจจะแพ้ให้กับคู่แข่งมากมายในตลาดก็เป็นได้นะครับผมเกี่ยวกับเกม Seven Knights Rebirth แล้วก็เกม Turn Based อีกมากมายที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับผมก็ต้องดูว่าเกมนี้เนี่ยจะทำออกมาได้ดีขนาดไหนนั่นเองนะคุณผู้ชม ส่วนตัวเนี่ยผมว่าจะมีฐานผู้เล่นเก่าๆเล่นอยู่แล้วนะครับผมของ Seven Knights Rebirth นะครับผมเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นแฟนเกมของ Seven Knights Rebirth มาอย่างยาวนานนั่นเองนะครับผมรวมถึงผมเองนะครับผมผมเองก็เป็นแฟนเกม Seven Knights นั่นเองก็รอเล่นเลยนะครับผมคุณผู้ชมก็คือยังไงผมก็ต้องเล่นอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าอยากจะให้เกมมันไปรอดเราก็ต้องเรียกผู้เล่นใหม่ที่เป็นแบบเด็กๆวัยรุ่นยุคนี้มาบ้างนะครับผมซึ่งถ้าที่ผมไปถามมาเนี่ยเวลา live stream นะครับผมถามว่ามีใครรู้จัก Seven Knights หรือเปล่านะครับผมหลายๆคนเนี่ยไม่รู้จักเลยนะครับผมเพราะว่าเกมเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะนานแล้วนะครับผมก็ผมเล่นตอนสมัยเด็กเลยนะครับผม Seven Knights เนี่ยครับก็ นั่นแหละครับผมต้องทำการตลาดเรียกลูกค้าที่เป็นแบบผู้เล่นใหม่มาด้วยนะครับผมที่แบบไม่รู้จัก Seven Knights นะครับผมถึงจะให้ตัวเกมเนี่ยมันไปรอดนั่นเองนะครับผมอันนี้ผมวิเคราะห์ตามความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับผมด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ